แนบอลเต็งมาแล้วครับ หก มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมี แปด คู่ให้ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคย นอร์เวย์ อิตาลีจะเป็นคู่แรกในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม ไอ นะครับ นอกนั้นอีก เจ็ด คู่เดี๋ยวติดตามกันได้ แล้วก็ สอง คู่สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของโซนอเมริกาใต้นั่นเองนะครับและมีผลงานครับเมื่อคืนนี้ในส่วนของ อ่า วี ไอ พี นะแอดเนี่ยนะแอดเชียร์สเปนกระทิงดุและเป็นไปตามนั้นครับ กระทิงดุมาตามคาดจัดการตราไก่ได้ครับ คู่นี้เชียร์สเปนครับ อ้าวจุดพุให้กับกระทิงดุกันด้วย แอด เอ ดี สามสามตัวอย่าลืมใส่แอดนำหน้ามาแล้วเจอกันนะแอดได้แน่นอนครับ ก่อน สองทุ่มเบิ้ลหนยกไป สอง ตัว วี ไอ พี หนึ่ง ตรง หนึ่ง ตรง และแน่นอนโอกาสเข้าทำสามตัว สาม จังหวะแบบนี้เจอกันได้ทุกวันที่ แอด เอ ดี สามสาม ตัวนั่นเองนะครับคู่แรกหน้าช่องครับ เม้นทายผลใต้คลิปนี้ นอร์เวย์ อิตาลีนะครับ ทายถูกส่งที่ แอด เอ ดี สามสาม ตัว แต่ถ้าไม่ทายก็เพิ่มเพื่อนรับ ห้าสิบ ไปเลยนะครับ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้เป็นกำลังใจและมาเจอกันในทุกวันทุกคลิปนั่นเองนะครับ เอาล่ะ แปด คู่มารอแล้ว นอร์เวย์ อิตาลี พร้อมจะลุยกันแล้วครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ เจอกับมอยเซคีนนะครับ ไปลุยกันเลยครับ คู่แรกวันนี้ครับ นอร์เวย์ อิตาลีครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ ที่สนามอูเลวาว สตาร์เลโซบัคเคนรับมือลูเซโน สปาเลตติ ในกลุ่มนี้นอร์เวย์เป็นจ่าฝูงครับ สอง เกมพวกเขาเก็บได้ หก แต้มเต็มนะครับ ชนะทั้ง สอง เกม ส่วนท่านอิตาลียังไม่ได้ลงสนามในกลุ่มนี้เลยนะครับ ยังไม่มีแต้ม นอกนั้นเอสโตเนีย อิสราเอลมี สาม แต้มนะครับ มอลโดวาจมบ๊วยไม่มีแต้ม สำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เล่นกันที่บ้านอิตาลีเนี่ย อิตาลีชนะ สองหนึ่ง ครับกำแพงครึ่งลูกเนี่ย นอร์เวย์ต้านไม่อยู่แล้วก็มาสูง นอร์เวย์ล่าสุดครับ พวกเขาบุกชนะอิสราเอลได้ในกลุ่มนี้นะครับ สองประตูต่อสี่ ครึ่งควบทำได้และมาสูง สิบ เกมล่าสุดของทางด้านนอร์เวย์ทำได้ทั้งหมด เจ็ด เกมแตะสูง เก้า จาก สิบ เกมหลังสุด สำหรับอัสซูรีอิตาลีครับ ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเสมอกับเยอรมันที่บ้านเยอรมัน สามประตูต่อสามนะครับครึ่งควบของเยอรมันอิตาลีทำได้มาสูง ก็ในบรรดา สิบ เกมหลังสุดของทางด้านอิตาลีทำได้น้อยหน่อยนะครับ แค่ สี่ เกม ส่วนแตะสูงเนี่ย เจ็ด จาก สิบ เกมหลังสุด ตัวผู้เล่นของทางด้านนอร์เวย์ครับ ในแนวรุกแน่นอนว่ายังคงมีเออร์ลิงฮาแลนด์ แล้วก็อเล็กซานเดอร์โซรอส มาร์ตินโอเดการ์ดจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนอิตาลีครับ ดอนนารุม่าจะเฝ้าเสานะครับ หลัง สาม ตัวก็จะมีเปียโตโคมุสโซครับ อเล็กซานโดบาสโตนี แล้วก็เฟเดริโกกัตติ ตรงกลางมีซันโดโตนาลีคุมทัพกับซามูเอลลิชชี่ครับ นิโคโลบาเรล่า มีเดซินีโอดูกี รวมถึงทางด้านโจวานนี่ดิโรเลนโซ แล้วก็กองหน้าจะใช้เดนิเอลมาลดินีกับมอยเซคีนนะครับ ก็กำแพงคู่นี้ครับ เสมอเจ้าบ้านอิตาลี อ่า นอร์เวย์เนี่ยได้เต็มนะครับ ส่วนอิตาลีเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า ได้เต็มเลยนะครับ หรือว่าปอปอนั่นเอง สูง เอ่อ สองจุดห้า คือ สอง ลูกครึ่ง ได้ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ แล้วก็ต่ำได้เต็ม มองว่าในเกมนี้ครับ คงไม่ง่ายสำหรับทางด้านของอิตาลีเหมือนกันนะครับ ในเกมที่จะต้องออกมาเยือนนอร์เวย์ ดูขุมกำลังนอร์เวย์แล้วเกมนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง กำแพงเสมอเจ้าบ้านนอร์เวย์ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับ ส่วนอิตาลีมาเยือนเนี่ยกำแพงมาที่ ศูนย์จุด สองห้า โดยมาตรฐานแล้วถ้าชื่อชั้นแล้วทางด้านอิตาลีน่าจะตั้งกำแพงที่มากกว่านี้แต่การที่มาที่ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นผมมองว่าเกมนี้นอร์เวย์จะมีลุ้นแบ่งแต้มเลยนะครับเอาเป็นว่าเกมนี้นอร์เวย์ในบ้านไม่แพ้ครับอย่างน้อยครับคู่นี้ถ้ากำแพงอิตาลี ศูนย์จุดสองห้า ก็ลุ้นนอร์เวย์ได้ครับมีสิทธิ์ทั้งชนะและก็ได้หนึ่งแต้มในบ้านเกมนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลุ้นนอร์เวย์แล้วก็มีลุ้นชนะในบ้านตัวเองด้วยนะครับ คู่ที่สองครับเป็นเกมในกลุ่ม L นะครับเช็คกับมอนเตเนโกรเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีครับที่สนามดูซาอารีนาในพรีเซนนะครับอีวานฮาเซกรับมือโรเบิร์ตโปรซิเนสกี้สำหรับในกลุ่มนี้ครับกลุ่ม L เนี่ยเช็คเป็นจ่าฝูงสองเกมชนะรวดยิงหกเสียหนึ่งเก็บได้หกแต้มเต็มนะครับส่วนมอนเตเนโกรพวกเขาก็เป็นรองจ่าฝูงแต่ว่าพวกเขายิงได้น้อยกว่าทางด้านของเช็คตอนนี้ก็ได้หกแต้มเต็มชนะมาสองเกมเหมือนกันนะครับตามด้วยโครเอเชียซึ่งยังไม่มีแต้มเพราะว่ายังไม่ได้ลงเล่นนะครับหมู่เกาะแฟโรสองเกมผ่านไปไม่มีแต้มแพ้รวดเช่นเดียวกับยิบรอลตาซึ่งก็ยังไม่มีแต้มครับแพ้ทั้งสองเกมด้วยเช่นเดียวกัน คู่นี้เจอกันล่าสุดต้องย้อนกลับไปมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามทางด้านของเช็คบุกชนะมอนเตเนโกรได้หนึ่งประตูต่อสี่นั่นเป็นเกมกระชับมิตรนะครับปอปอครับทางด้านของเช็คทำได้และมาสูงห้าเกมหลังสุดตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดเจอกันห้าเกมเนี่ยเช็คทำได้ทั้งห้าเกมแล้วก็แตะสูงสามเกม เช็คไปเยือนยิบรอลตามาในกลุ่มนี้ล่าสุดนะครับเดือนมีนาคมพวกเขาชนะได้ศูนย์ประตูต่อสี่ สามลูกครึ่งควบสี่นะครับโอ้โหทำได้แล้วก็มาสูงด้วยนะครับก็สิบเกมหลังสุดของเช็คทำได้อยู่สี่เกมแตะสูงทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมส่วนมอนเตเนโกรครับเปิดบ้านชนะหมู่เกาะแฟโรแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยเจ้าต่างกำแพงหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้สองเกมเท่านั้นคือชนะตุรกีในเนชั่นส์ลีกสามประตูต่อหนึ่งกำแพงหนึ่งลูกแล้วก็พวกเขาไปเยือนตุรกีในเนชั่นส์ลีกก็แพ้หนึ่งลูกที่กำแพงทางด้านของตุรกีลูกควบนะครับก็เลยทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาต่ำสิบเกมหลังสุดเนี่ยต่ำอยู่สี่เกมนะครับ สำหรับทางด้านของเช็คครับในเกมนี้สาธารณรัฐเช็คเนี่ยตัวผู้เล่นครับ เจ้าบ้านเช็คครับฝากความหวังกับทางด้านของแพทริกชิกนะครับเป็นตัวรุกร่วมกับอดัมโฮโรเซกรวมถึงวาสลาฟเซอร์นีส่วนทีมเยือนครับอย่างมอนเตเนโกรฝากความหวังในแนวรุกสามประสานครับนิโคล่าเคิร์สโตวิชแล้วก็อาร์ดิยาราดูโรวิชรวมถึงมิลูตินออสมายิตนะครับคู่นี้กำแพงครับเช็คหนึ่งลูกเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า หรือว่าลูกควบได้ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับแล้วก็ลูกครึ่งได้เต็ม สูงสองลูกครึ่งจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า และต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ผมมองว่าเกมนี้เช็คเล่นในบ้านครับถือว่ามีความได้เปรียบทีเดียวครับแต่กำแพงมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังถือว่าเป็นกำแพงที่ ไม่ได้น่าเกลียดเกินไปนะผมมองว่าเช็คมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่าหนึ่งประตูด้วยนะครับเกมนี้ครับถือหางเช็คเจ้าบ้านครับกำแพงเปิดหัวมาค่อนข้างเยอะแต่เยอะแบบนี้แหละครับถือว่าเช็คน่าจะมีโอกาสทำได้ผมให้เช็คชนะที่สามประตูต่อหนึ่งครับด้วยขุมกำลังที่มีแล้วก็ชุดแนวรุกของเช็คชุดนี้น่าจะมีโอกาสเก็บสามแต้มและยิงขาดครับสามประตูต่อหนึ่งก็ลุ้นที่ลูกควบนะครับน่าจะเป็นสามแต้มของเช็คเจ้าบ้านครับ คู่ที่สามครับเป็นเกมในกลุ่ม I นะครับเอสโตเนียกับอิสราเอลคู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้าอยู่ในกลุ่มเดียวกับนอร์เวย์กับอิตาลีเลยครับเล่นกันที่สนามอาเลคอกอารีนาครับเจอเกนเฮนรับมือรันเบนชิมโมนะครับเอสโตเนียอยู่อันดับสองในกลุ่มนี้มีอยู่สามแต้มชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงสี่เสียสี่ส่วนอิสราเอลทีมเยือนก็มีอยู่สามแต้มเช่นกันชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสี่เสียห้าครับเสียมากกว่าหนึ่งประตูอยู่อันดับสองและสามในกลุ่มนี้นะครับสำหรับทางด้านของอิสราเอลแล้วก็เอสโตเนียเขาเจอกันล่าสุดเนี่ยมีนาคมที่ผ่านมาครับเอสโตเนียไปเยือนเนี่ยไปแพ้มาสองประตูต่อหนึ่งครับลูกควบของทางด้านอิสราเอลเอสโตเนียทำได้ตามกำแพงแต่ว่าแพ้นะแล้วก็มาสูงเอสโตเนียเพิ่งจะบุกชนะมอลโดวานอกบ้านสองประตูต่อสามครับปปทำได้มาสูงนะครับสิบเกมล่าสุดทำได้หกเกมและแตะสูงห้าเกมส่วนทีมตาดาวอย่างอิสราเอลเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับนอร์เวย์สองประตูต่อสี่ครับครึ่งควบยังไงก็โดนนะครับเพราะว่า โดนถึงสี่ประตูยิงได้สองประตูยังไงก็โดนครับแล้วก็มาศูนย์ครับสิบเกมล่าสุดครับทำได้อยู่สี่เกมเกมล่าสุดที่ทำได้เป็นเกมในเนชั่นส์ลีกคือชนะเบลเยียม หนึ่งศูนย์ นะครับกำแพงเบลเยียมเนี่ย หนึ่งจุดห้า ทางด้านของอิสราเอลเลยทำได้แล้วก็มาต่ำแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่แปดเกม เอสโตเนียตัวผู้เล่นในเกมวันนี้ครับกองหน้าฝากความหวังกับทางด้านของราโนซัพพิเนนนะครับแล้วก็ตรงกลางครับมาติอาสเคสนะครับรวมถึงมีโลอันยาโคเยฟ ส่วนทางด้านทีมเยือนอิสราเอลครับก็จะมีกองหน้าเป็นทางด้านของดอตุกแมนนะครับแล้วก็ออสการ์กรอส กองกลางก็จะมีทางด้านของไมโนโซโลมอนนะครับแล้วก็มามูเจเบอร์ คู่นี้กำแพงครับทางด้านของอิสราเอลหนึ่งลูกได้ ศูนย์จุดแปดแปด เอ่อแล้วก็ลูกควบเนี่ยได้เต็มครับสูงเนี่ยสองลูกควบได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และต่ำได้เต็มมองว่าเกมนี้ครับอิสราเอลไปเยือนเนี่ยผมมองไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้อิสราเอลมีลุ้นสามแต้มเอสโตเนียในบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูดีแล้วก็ตอนนี้มีสามแต้มก็ตามแต่ถ้าวัดมาตรฐานกันแล้วอิสราเอลมีโอกาสบุกชนะและเก็บสามแต้มได้ครับเกมนี้วัดที่หนึ่งลูกไปเลยครับให้ทีมตราดาวบุกชนะศูนย์ประตูต่อสองครับ คู่ที่สี่ครับทางด้านของนอร์ทมาซิโดเนียครับจะพบกับเบลเยียมเป็นเกมในกลุ่ม J นะครับสำหรับคู่นี้ครับจะเล่นกันที่สนามทูดอร์โปรเซสกี้อารีนาทางด้านของบราโกย่ามิเยฟสกี้รับมือรูดี้กาเซียนะครับสำหรับในคู่นี้ครับทางด้านของนอร์ทมาซิโดเนียเจ้าบ้านเนี่ยก็ตอนนี้พวกเขาลงเล่นไปแล้วสองเกมมีชนะหนึ่งและเสมอหนึ่งเก็บได้สี่แต้มยิงสี่เสียหนึ่งครับเบลเยียมยังไม่ได้ลงเล่นสักเกมครับเพราะนั้นยังไม่มีแต้มครับอันดับสองในกลุ่มนี้เป็นเวลส์มีสี่แต้มเท่ากับมาซิโดเนียแต่ว่า ลูกได้เสียเป็นรองครับแล้วก็ตามด้วยคาซัคสถานมีอยู่สามแต้มส่วนบ๊วยเป็นลิกเทนสไตน์นะครับแพ้ไปแล้วสองเกมยังไม่มีแต้มเลยคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดครับที่บ้านเบลเยียมต้องย้อนกลับไปสิบสองปีก่อนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนมีนาคมปีสองพันสิบสามเบลเยียมชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับลูกครึ่งควบสองของทางด้านเบลเยียมมาซิโดเนียทำได้มาต่ำแต่ว่าแพ้คาบ้านในเดือนมีนาคมเดือนเดียวกันนั้นนะครับศูนย์ประตูต่อสองครับเบลเยียมบุกมาชนะได้กำแพงหนึ่งลูกมาซิโดเนียโดนแล้วก็มาต่ำมาซิโดเนียล่าสุดเสมอเวลได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านครับปปของเวลเป็นมาซิโดเนียทำได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้หกเกมและแตะสูงสามเกมห้าเกมหลังสุดมีแต่ต่ำนะครับ สำหรับเบลเยียมครับถล่มยูเครน สามศูนย์ ในเนชั่นส์ลีกนั่นคือเกมล่าสุดที่ทำได้กำแพงลูกควบทำได้แล้วก็ สูงต่ำเป็นเจ้าสิบเกมล่าสุดเบลเยียมทำได้สามเกมเท่านั้นคือช่วงหลังก็มีฟอร์มตกเหมือนกันนะครับสำหรับเบลเยียมแล้วก็แตะสูงอยู่ที่สี่เกมตัวผู้เล่นเกมนี้สำหรับนอร์ทมาซิโดเนียครับก็จะมีแนวรุกอย่างเออร์นิสบาร์ดี้นะครับเอยิปเอลมาสแล้วก็บอยานมิยอฟสกี้ส่วนทางด้านทีมเยือนเบลเยียมครับยังมีผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เซลครับเซนเตอร์ก็จะมีเซโนดิบัสแล้วก็วาลฟาสส่วนตรงกลางครับนิโคลัสลาสกินเควินเดอบรอยยังอยู่นะครับแล้วก็แนวรุกครับเลเมลูลูกากูเชนวิโดกูแล้วก็เลนโดทรอสซากำแพงของเบลเยียมครับลูกควบได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับแล้วก็ลูกครึ่งได้เต็มสูง สองจุดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดแปด ครับคือสองลูกครึ่งนะแล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าห้า ผมมองว่าถ้าฟอร์มช่วงหลังเบลเยียมเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นักนะครับมาซิโดเนียจะมีลุ้นหนึ่งแต้มกำแพงของทีมเยือนมาค่อนข้างเยอะลูกควบแล้วก็มีลูกครึ่งด้วยเกมนี้กัดฟันอยู่มาซิโดเนียเชื่อว่ามีลุ้นหนึ่งแต้มครับถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับให้เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งขอแวะเจ้าบ้านมาซิโดเนียครับ คู่ที่ห้าก็จะเป็นเกมในกลุ่ม J อีกคู่หนึ่งครับมังกรแดงเวลส์ครับจะเปิดคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมเจอกับทางด้านของลิกเทนสไตน์นะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเครกเบลลามี่รับมือคอนราดฟานสตาร์กนะครับสำหรับในกลุ่มนี้เวลเป็นรองจ่าฝูงมีอยู่สี่แต้มชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงสี่เสียสองส่วนลิกเทนสไตน์เนี่ยแพ้ทั้งสองเกมยังไม่มีแต้มในกลุ่มนี้แล้วก็เสียไปถึงห้าประตูยิงประตูไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดก็ต้องย้อนกลับไปในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในปี สองพันเก้า นู่นเลยครับเวลบุกชนะลิกเทนสไตน์ได้ศูนย์ต่อสองครับกำแพงหนึ่งลูกทำได้แล้วก็มาต่ำส่วนที่บ้านของเวลตุลาคมปี สองพันแปด เวลชนะ สองศูนย์ กำแพงสองลูกเจ้าตามแพงแล้วก็มาต่ำนะครับมังกรแดงเพิ่งจะไปเสมอกับมาซิโดเนียได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับปอปอเนี่ยเกมนี้เวลทำไม่ได้เองแล้วก็มาต่ำนะครับเกมที่ทำได้ล่าสุดคือในเนชั่นส์ลีกเอาชนะไอซ์แลนด์สี่ประตูต่อหนึ่งที่ครึ่งควบทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดเวลส์ทำได้อยู่สามเกมแตะสูงห้าเกมลิกเทนสไตน์ครับเรียกได้ว่าล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับคาซักไปศูนย์ต่อสองลูกควบโดนนะครับแล้วก็มาต่ำครับสิบเกมล่าสุดทำได้เพียงแค่สองเกมครับแล้วก็แตะสูงเนี่ยสองเกมเช่นกันเจ้าบ้านมังกรแดงเวลส์ครับในแนวรุกแดเนียลเจมส์คิฟเฟอร์มัวร์แล้วก็เบรนแดนจอห์นสันนะครับส่วนตรงกลางก็มีเดวิดบรูคอิดาเอปาดูครับส่วนแนวรับทางด้านของเนโกวิลเลียมเบนเดวิสแล้วก็โจโรดอน คาวดาโรจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนทีมเยือนอย่างลิกเตนสไตน์ก็จะมีกองหน้าอย่างเดนิส ซาลาโนวิสนะครับเป็นตัวความหวังเกมนี้กำแพงครับเวลส์เนี่ยสามลูกครึ่งได้เต็มนะครับโอ้โหแล้วก็สูงสี่ลูกได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม คือเวลน่าจะได้สามแต้มครับเกมนี้อยู่ที่ว่าจะยิงขาดแค่ไหนกำแพงเนี่ยต้องยิงทะลุสี่ประตูมองว่าคงไม่ง่ายนะครับเกมนี้เอาเป็นว่าเกมนี้ครับเดินหน้าอยู่มังกรแดงไปเลยครับลุ้นให้ยิงทะลุขาดครับผมให้เวลชนะทางด้านของลิกเตนสไตน์ที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับอาจจะต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อยครับแต่เชื่อว่าด้วยศักยภาพของเวลส์ในตอนนี้มีสิทธิ์ทำได้ในบ้านครับอย่างน้อย ห้าศูนย์ ครับเดินหน้าอยู่เวลส์ครับ คู่ที่หกครับทางด้านของหมู่เกาะยิบรอลตากับโครเอเชียตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีที่เอสตาดิโอเอลเกรฟนะครับสกอตต์ไวส์แมนรับมือสลัตโกดาลิสสำหรับกลุ่มนี้ครับเป็นเกมในกลุ่ม L ซึ่งอยู่ร่วมกลุ่มกับเช็กและก็มอนเตเนโกรด้วยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านหมู่เกาะยิบรอลตาแพ้รวดครับสองเกมเนี่ยไม่มีแต้มยิงได้หนึ่งประตูและเสียถึงเจ็ดประตูส่วนโครเอเชียครับยังไม่ได้ลงเล่นในกลุ่มนี้เลยนะครับยังไม่มีแต้มสำหรับการเจอกันล่าสุดของคู่นี้เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบห้า เมื่อสิบปีก่อนโครเอเชียเล่นในบ้านชนะยิบรอลตา สี่ศูนย์ ครับ สี่ลูกควบเนี่ยกลายเป็นยิบรอลตาทำได้ตอนนั้นแล้วก็มาต่ำนะครับโอ้โหนี่ย้อนกลับไปสิบปีก่อนยิบรอลตาเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับเช็คไปศูนย์ประตูต่อสี่กำแพงสามลูกครึ่งควบสี่เนี่ยก็ยิบรอลตาเกมนี้โดนไปครึ่งหนึ่งครับแล้วก็มาสูงด้วยนะครับโหดร้ายจริงๆกำแพงแล้วก็ทำได้ตามกำแพงเนี่ยสำหรับยิบรอลตาสิบเกมหลังสุดถือว่าน่าสนใจว่าทำได้ถึงหกเกมแตะสูงเนี่ยสี่จากสิบเกมหลังสุดทีมตราหมากรุกอย่างโครเอเชียครับเล่นเนชั่นส์ลีกเนี่ยพวกเขาไปเจอฝรั่งเศสเนี่ยคือในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะได้ สองศูนย์ ครับปปทำได้แล้วก็มาต่ำแต่ว่าพอไปเยือนฝรั่งเศสที่สตาร์เดอฟรองก์เนี่ยไปโดน สองศูนย์ หนึ่งจุดสองห้า หรือว่าลูกควบเนี่ยเกมนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับแล้วก็มาต่ำคือชนะได้ในบ้านแต่ว่าออกนอกบ้านก็ไปแพ้นั่นเองสิบเกมหลังสุดของโครแอตครับพวกเขาทำได้อยู่ห้าเกมแล้วก็แตะสูงอยู่สี่เกมสี่เกมหลังสุดเป็นต่ำทั้งหมดนะครับ ยิบรอลตาในเกมนี้ครับตัวผู้เล่นก็จะมีแนวรุกอย่างเรียม เยสโซฟนะครับมีอายุบเอลฮามิดีแล้วก็คาร์ลอสริชาร์ดนี่เป็นกองหน้าสามประสาน ส่วนทางด้านทีมเยือนโครเอเชียครับในแนวรุกก็จะมีอังเดคามาริชนะครับอันเตบูดิเมียแล้วก็อีวานเปริซิตส่วนตรงกลางครับยังคงมีลูก้าโมดิตมาริโอปาซาลิตแล้วก็ทางด้านของปีตาซูซิตนะครับ แนวรับก็จะมีโยซิปสุตาโลยอโซกอดิออครับดูเซตาซาโจซิฟสตานิซิตแล้วก็โดมินิกลิวาโควิชจะเป็นผู้รักษาประตูคู่นี้กำแพงครับโครเอเชียสามลูกควบสามลูกครึ่งเนี่ยโอ้โหได้ ศูนย์จุดแปดหก นะครับแล้วก็สูงเนี่ยสี่ลูกควบแล้วก็ต่ำเนี่ยจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คือสูงเนี่ยได้ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับสูงนี่จะเป็นสี่ลูกครึ่งควบห้าเลยนะโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะโหดร้ายทีเดียวครับ อ่ะเกมนี้คือมาตรฐานยังไงก็ต่างครับอยู่ที่ว่าโครเอเชียจะชนะได้เท่าไหร่นะครับผมมองว่าโอกาสโครเอเชียบุกไปชนะยิงขาดเป็นไปได้ครับศูนย์ประตูต่อสี่ครับเดินหน้าอยู่ทีมตราหมากรุกครับเชื่อว่าขุมกำลังชุดนี้มีดีพอชนะขาดได้นอกบ้านครับเป็นสามแต้มโครเอเชียครับ คู่ที่เจ็ดครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับโคลัมเบียกับเปรูเวลาตีสามครับที่เอสตาดิโอเมโทรโปลิตาโนโรเบโตมาเลนเดสนะครับทางด้านของเนสโตโรเลนโซรับมือออสการ์อีบานเยสโคลัมเบียครับตอนนี้อยู่อันดับหกในโซนอเมริกาใต้เนี่ยยี่สิบแต้มจากสิบสี่เกมตามหลังพวกอันดับห้าปารากวัยอันดับสี่บราซิลแล้วก็อุรุกวัยอยู่แค่แต้มเดียวนะครับเพราะนั้นสามแต้มยังคงมีความหมายสำหรับเกมในบ้านเปรูมีแค่สิบแต้มจากสิบสี่เกมเนี่ยก็ไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดครับเดือนกันยายนปีที่แล้วโคลัมเบียไปเสมอกับเปรูนอกบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งซะงั้นนะครับครึ่งลูกโดนแล้วก็มาต่ำครับทำไม่ได้นะสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมสำหรับโคลัมเบียในการเจอกับเปรูส่วนเปรูทำได้สี่เกมสองเกมหลังสุดเสร็จเปรูนะครับแล้วก็ในส่วนของแตะสูงเนี่ยมีเพียงสี่เกมเท่านั้นโคลัมเบียเพิ่งจะเสมอกับปารากวัยในบ้านตัวเองสองประตูต่อสองครึ่งควบทำไม่ได้เองแล้วก็มาสูงครับเกมสุดท้ายทำได้ตามกำแพงคือเปิดบ้านยำชิลี สี่ศูนย์ นะครับหลังจากนั้นอีกสี่เกมทำไม่ได้เลยสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมแตะสูงทั้งหมดห้าเกมนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเจ็ดเกมหลังสุดด้วยเปรูครับเพิ่งจะไปเยือนเวเนซุเอลาโดนทีมนางงานตบมา หนึ่งศูนย์ ครับ ครึ่งลูกโดนครับแล้วก็มาต่ำสิบเกมหลังสุดยังทำได้ห้าเกมก่อนหน้านั้นชนะโบลิเวียถึงสามประตูต่อหนึ่งในบ้านที่กำแพงหนึ่งลูกและมาสูงสูงแค่สองจากสิบเกมหลังสุดเกมนี้ครับโคลัมเบียยอนดูแรนครับจะเป็นกองหน้าส่วนแนวรุกครับตัวจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลยครับเจฟเฟอร์สันเลอมาฮาเมสโรดริเกซแล้วก็หลุยดีอาร์นะครับส่วนทีมเยือนครับทีมเยือนเนี่ยมีสามประสานในแดนหน้าครับไบรอันเรนาแอนดี้โปโลแล้วก็เปาโลเกเรโรนะครับมองว่าเกมนี้ก็ถือว่าเหนื่อยมากสำหรับทีมเยือนอย่างเปรูเพราะว่าโคลัมเบียจะเน้นเต็มที่ในบ้านอย่างน้อยครับลูกควบของทางด้านโคลัมเบียเนี่ยได้ ศูนย์จุดแปดสอง ส่วนลูกครึ่งได้เต็มนะครับสูง สองจุดสองจุดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดห้า และต่ำเนี่ยได้ ศูนย์จุดเก้าแปด สูงก็ผมถือว่าค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อและเป็นไปได้เอาว่าเกมนี้โคลัมเบียจะได้สามแต้มก่อนครับได้เปรียบทุกอย่างทั้งเล่นในบ้านขุมกำลังในเกมนี้ส่วนเปรูทีมเยือนแทบจะไม่มีลุ้นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับให้โคลัมเบียเปิดบ้านชนะเปรูสองประตูต่อศูนย์เชื่อว่าเป็นสามแต้มและยิงขาดได้ครับเผลอๆจะเก็บคลีนชีทด้วยนะครับโคลัมเบียครับ คู่ที่แปดครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้อีกคู่หนึ่งครับคู่นี้ตีห้านะครับเวเนซุเอลากับโบลิเวียที่ Monumental Stadium in Venezuela เฟอร์นันโด บาติสตารับมือออสการ์ ริเลกาสครับสำหรับคู่นี้เวเนซุเอลาตอนนี้เนี่ยใน โซนอเมริกาใต้พวกเขาอยู่อันดับเจ็ดครับมีอยู่สิบห้าแต้มจากสิบสี่เกมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโบลิเวียก็อันดับแปดครับมีอยู่สิบสี่แต้มจากสิบสี่เกมเนี่ยเฉลี่ยแล้วนัดละหนึ่งแต้มถือว่าเกมตอนนี้เหลือเกมในมืออีกสี่เกมทั้งสองทีมยังคงมีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียวครับที่จะไปแตะอันดับสี่ได้นะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้เจอกันล่าสุด ในเดือนกันยายนปีที่แล้วที่บ้านโบลิเวียเวเนซุเอลาไปเยือนเนี่ยโดนยำมาถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับแม่ไปเล่นในพื้นที่สูงสุดท้ายก็โดนนะครับเวเนกำแพงครึ่งลูกครับเกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันทำได้ทีมละห้าเกมเท่ากันแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ที่เจอกันทีไรใส่ประตูกันเยอะทุกทีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มาแตะสูงถึงเก้าเกมนะครับ เวเนซุเอลาเอาชนะเปรูได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นคือผลงานล่าสุดที่กำแพงครึ่งลูกทำได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่ห้าเกมและแตะสูงทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ห้าเกมเช่นกันส่วนทางด้านโบลิเวียครับเพิ่งจะเปิดบ้านและเสมอกับอุรุกวัยศูนย์ประตูต่อศูนย์กำแพง ศูนย์จุดห้า ครึ่งลูกก็เกมนี้ทำไม่ได้เองนะครับแล้วก็มาต่ำนี่ครึ่งลูกใส่อุรุกวัยเลยนะครับสำหรับทางด้านของโบลิเวียโอ้โห สิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สามเกมห้าเกมหลังสุดทำไม่ได้เลยแต่ว่าแตะสูงเนี่ยแปดจากสิบเกมหลังสุดตัวผู้เล่นเกมนี้สำหรับทีมนางงามอย่างเวเนซุเอลาครับใช้กองหน้าคู่ครับโยเซฟมาร์ติเนสแล้วก็ทางด้านของโซลมอนลอนดอนตรงกลางมีเจฟเฟอร์สันซาวาริโนนะครับแล้วก็โจเซฟมาร์ติเนสส่วนโบลิเวียครับจะมีกองหน้าสามประสานครับโรเบโตเฟอร์นันเดสมิเกล เตเซรอสนะครับแล้วก็ทางด้านของคาเมโลอากาลานัสสำหรับคู่นี้กำแพงทีมนางงามครับเวเนซุเอลาเจ้าบ้านลูกควบลูกครึ่งเนี่ยได้ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ลูกครึ่งเต็มๆก็ได้เต็มนะครับสูงสองลูกควบได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม เวเนซุเอลาได้โอกาสแล้วนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านพวกเขามองสามแต้มเป็นหลักและเชื่อว่าทางด้านของเวเนจะทำได้ถ้าเล่นในบ้านยังไงก็น่าจะเก็บสามแต้มไว้ก่อนศักยภาพของทางด้านเวเนซุเอลามีโอกาสทำได้ครับก็ทางด้านโบลิเวียถ้ามาเยือนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะแพ้กลับออกไปครับค่อนข้างลำบากถ้าเล่นนอกบ้านนะโบลิเวียเอาว่าเกมนี้หนึ่งประตูมาแน่ครับสำหรับเวเนซุเอลาให้ชนะโบลิเวียอย่างน้อยที่สามประตูต่อหนึ่งครับลุ้นเวเนซุเอลาทีมนางงามคว้าสามแต้มในบ้านครับ มาสรุปแปดคู่วันนี้กันครับทางด้านของนอร์เวย์กับอิตาลีมองว่าเจ้าบ้านน่าจะได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มแล้วก็น่าจะไม่แพ้ครับอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเชื่อว่าขุมกำลังนอร์เวย์ถ้าเล่นในบ้านถ้ามีมาร์ตินโอเดนการ์ดมีทางด้านของอเล็กซานเดอร์โซรอสแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์เผลอๆไม่แน่เกมนี้อาจจะได้มากกว่าหนึ่งแต้มด้วยซ้ำครับกำแพงเสมอเจ้าบ้านลุ้นนอร์เวย์นะครับเช็คกับมอนเตเนโกรครับตามศักยภาพแล้วยังไงก็ตามกำแพงลูกควบแล้วก็ลูกครึ่งเนี่ยเช็คให้เก็บสามแต้มในรังเชื่อว่าศักยภาพของเช็ค มีดีพอครับแล้วก็กำแพง ลูกควบไม่ได้เยอะเกินไปลูกครึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะเกินไปครับให้เช็คชนะที่สามประตูต่อหนึ่งเอสโตเนียอิสราเอลครับทีมตราดาวไปเยือนกำแพงหนึ่งลูกถือว่าได้ลุ้นทีเดียวนะครับให้อิสราเอลบุกชนะศูนย์ต่อสองมาซิโดเนียกับเบลเยียมครับก็ยังเป็นคำถามครับสำหรับเบลเยียมว่าพวกเขาจะมีดีแค่ไหนครับถึงแม้ว่ามาซิโดเนียจะชื่อชั้นอ่อนกว่าทางด้านเบลเยียมก็ตามแต่เกมนี้เชื่อว่าไม่ง่ายครับกำแพงมาค่อนข้างเยอะมีลูกควบแล้วก็ลูกครึ่งสำหรับเบลเยียมให้เกมนี้มาซิโดเนียไม่แพ้ครับเล่นในบ้านได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มให้เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเวลส์ครับน่าจะเปิดบ้านที่คาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมถล่มลิกเทนสไตน์ได้อย่างน้อยที่ห้าประตูต่อศูนย์เดินหน้าที่กำแพง สามจุดห้า ครับเกมนี้ยังไงก็เป็นสามแต้มของเวลส์ครับอยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่าใจต้องนิ่งหน่อยนะครับถ้าแวะเวลส์ส่วนยิบรอลตาร์กับโครเอเชียครับกำแพงเนี่ยสามลูกควบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ยังคงเชียร์ตราหมากรุกครับศักยภาพแล้วก็ขุนพลนักเตะของโครเอเชียดูครบเครื่องแล้วก็น่าจะเก็บสามแต้มนอกบ้านให้ยิงถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับทีมตราหมากรุกขวาชัยนอกบ้านโคลัมเบียเปรูครับให้ทีมเจ้าบ้านอย่างโคลัมเบียกำแพงลูกควบแล้วก็ลูกครึ่งเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะเกินไปในการเป็นเจ้าบ้านและเจอกับเปรูเชื่อว่าศักยภาพเกมนี้หลุยส์ดีอาร์ตน่าจะนำทัพแล้วก็พาโคลัมเบียคว้าชัยได้สองประตูต่อศูนย์ครับเวเนซุเอลากับโบลิเวียครับเหมาะสมแล้วนะครับ หนึ่งจุดสองห้า เกมนี้น่าจะได้ล้างแค้นครับลูกควบแบบนี้เดินหน้าอยู่เวเนซุเอลาให้ชนะโบลิเวีย สามหนึ่ง เชื่อว่าเกมนอกบ้านโบลิเวียไม่ดีนะครับนี่คือแปดคู่ในแอดวันนี้นะครับยังไงก็เหมือนเช่นเคยครับผลงานในแอดติดตามได้ แอท เอ ดี สาม สามตัวแซวนำหน้ามาก่อนสองทุ่มเจอโหนยกเบิ้ลสองตัว วี ไอ พี หนึ่งตรงหนึ่งตุงและแน่นอนครับโอกาสเข้าทำสามตัวสามจังหวะสามชุดที่ แอท เอ ดี สาม สามตัวนั่นเองนะครับคู่แรกหน้าช่องครับนอร์เวย์อิตาลีเมนถ่ายผลใต้คลิปนี้ครับถ่ายถูกส่งที่ แอท เอ ดี สาม สามตัวหรือถ้าไม่ถ่ายก็เพิ่มเพื่อนก็รับไปเลยห้าสิบนะครับอย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้าแอดหน่อยนะครับจะได้มาเจอกันแล้วก็เป็นกำลังใจในทุกวันและทุกคลิปนั่นเองเอาละวันนี้คงจะต้องไปพักกันก่อนครับน้าแอดก็มองไปครับในส่วนของอิสราเอลรวมถึงมาซิโดเนียครับค่ำคืนนี้แล้วก็ตอนเช้าครับขอแวะเชียร์โคลัมเบียซะหน่อยละกันนะครับเอาละขอบคุณที่ติดตามน้าแอดด้วยนะครับยังไงวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ